สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้กินอะไรดีในครัวของพาทัวร์นะคะพาทัวร์เข้าครัวชวนกินอะไรดีวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ วันนี้พาทัวร์ก็จะมีแกงส้ม แล้วก็อาจจะเป็นฉู่ฉี่กุ้งฉู่ฉี่กุ้งก็ได้ ก็รอดูก่อนนะว่าฉู่ฉี่กุ้งน่าจะได้ทำมาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแกงส้มพาทัวร์จะกินเองแล้วพาทัวร์ก็จะทำเลย ก็มีกระหล่ำไอ้ผักกาดนะคะ อันนี้ก็คือต้มปลาไว้แล้วต้มปลาไว้แล้วเพื่อจะตำกับพริก อันนี้กระหล่ำไอ้ผักกาดขาวแล้วก็มีหัวไชเท้า หัวไชเท้ากับบวบนิดหน่อยบวบเหลือนิดหน่อยเหลือลูกหนึ่งก็จะเอามาแกงด้วยกันแกงส้ม ใส่ปลาใส่ปลานี่เลยปลาต้มไว้แล้วเดี๋ยวจะไปตำ เดี๋ยวจะไปตำน้ำพริกนะเดี๋ยวขั้นตอนในการทำเดี๋ยวมาดูพาทัวร์ก็ไม่มีอะไรมากแกงส้มทั่วไปแต่ใส่ใจเท่านั้นเอง <laughs> เดี๋ยวเราดูนะคะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเจอกันนะคะแกงส้มของพาทัวร์กับฉู่ฉี่กุ้งของพาทัวร์ว่าจะดูน่ากินขนาดไหนเราดูกันรอชมนะคะ แล้วก็ใส่ปลาไปเลย เนื้อปลาเนี่ย เนื้อปลาที่ต้ม ตำเลยค่ะให้จะได้มันจะได้ฟูฟูปลาจะได้ฟูฟูเวลาแกงแล้วมันจะฟู ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แกงส้มที่เรา ตำไว้นะกับ เนื้อปลา เดี๋ยวจะฟูๆเลย นี่น้ำล้างครก น่ากินมากๆเลยนะ ไม่ต้องรอให้มัน เดือดเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวพาทัวร์ก็จะใส่อันนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะใส่ผัก ผักเยอะเกินไปแกงส้มต้องผักเยอะๆเนาะ ถึงจะอร่อย เนื้อปลาแดงๆ เดี๋ยวรอมันยุบนิดนึง ปิดฝาไว้ นี่ ใส่บวบไปเลย เดี๋ยวรอให้มันสุกเลยเพราะว่าไม่น่าจะได้ปรุงอะไรอีก ถ้าจะปรุงอีกก็คงจะใส่แค่มะขามกับน้ำตาลพอเพราะว่าพวกเครื่องไอ้นั้นอะ เครื่องแกงเครื่องอะไรมันเค็มอยู่แล้ว จะใส่น้ำตาลนะทุกคนออกหวานๆเปรี้ยวๆ ต้องออกหวานๆเปรี้ยวๆแกงส้ม ไม่รู้ว่าใส่เนื้อปลาน้อยหรือเปล่า ใส่เนื้อปลา2 ชิ้น ไม่อยากให้มันเข้มข้นมากเท่าไหร่หรอก แกงไว้เยอะๆจะได้กินแบบหลายๆวัน กินรวมกับข้าวอย่างอื่นด้วยเรามีกับข้าวอย่างอื่นเหมือนกัน นี่ แล้วก็ปิดฝาไว้ รอให้มันสุกนะคะเดี๋ยวปาทูก็จะทำอีกเมนูหนึ่งเมนู นี้คือ ฉู่ฉี่กุ้งนะคะ กุ้งมันน้อยเกินไป <laughs> ทุกคนก็เลยเอาเนื้อนี่ปลาแซลมอนมาฉู่ฉี่ปลาด้วย ผสมกัน ใส่กะทิไปนะคะ กะทิด้วยเอาผิด กะทิด้วยแล้วก็น้ำมันนิดนึงนะ เราต้อง ผัดพริกแกงให้หอมๆเลยนะคะ ผัดให้สุกไปหอมๆเลย สิ่งที่สำคัญคือ ใส่น้ำตาลเลยนะเพราะว่าพริกแกงมันจะเค็ม อาจจะดูว่าเยอะนะแต่ว่ามันพริกแกงเค็ม พริกแกงเค็มก็เลย พะแนงมันต้องออกหวานออกเปรี้ยวๆเนาะ เอ้ยไม่ใช่ออกหวานๆโอ้พูดผิดนะคะแล้วก็ใส่กะทิไปหน่อยนึง ถ้าเกิดว่ากะทิไม่ค่อยพอนะคะ ก็เราก็สามารถใส่นมได้ เอ้ากระเด็น อันนี้ก็เป็นกะทิที่เขาใส่อันนี้นะ เป็นกะทิที่ใส่ของหวาน ทำกับข้าวทำขนมหวานนะคะกะทิแบบนี้ เป็นกะทิที่มันเข้มข้นกว่า หวานกว่า ออกหวานหวานกว่า
By modern
อันนี้ใส่กุ้งไปแล้วนะคะ ใส่ไปแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า มันจะสุกง่ายแล้วก็ปลาไปเลย ปลานี่ก็สุกง่าย ปลาแซลมอน สุกง่าย ถ้าสุกมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะเละ เราก็ รีบๆคนเลยนะคะ เป็นฉู่ฉี่ปลารีบๆคนเลย เราจะให้ปลามัน อยู่ตรงของมันน่ะ อยู่นิ่งๆอ่ะ เราก็จะเรียงปลาอยู่นิ่งๆ จะได้ไม่แตก เนื้อมันจะได้ไม่แตก เพราะปลาก็ ค่อนข้างจะเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มแล้วมันจะแตกง่าย นี่ นี่อย่างนี้เลย เดี๋ยวก็ รอให้มันไอ้นี่ รอให้มันเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะไม่โดนปลามาก เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะเละนะคะทุกคน ใส่อันนี้ไปก่อนเลย ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน เพื่อจะได้หอมๆ แล้วก็ให้มันสุกไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปอีกรอบอีกข้างหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็เสร็จเลย รสชาติเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับแค่รอบเดียวนะ กลับแค่รอบเดียวก็คือเสร็จเลย เพราะว่าปลากุ้งเนี่ยมันก็คือง่าย สุกง่าย แล้วเนื้อมันก็จะไม่ อันนี้ด้วย เนื้อมันจะได้ไม่เละด้วย นี่แค่นี้ก็ดูจะเละๆแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย แล้วก็คือเสร็จแล้ว สุกแล้วนะคะ เราก็จัด นี่เลยพะแนงกุ้งกับ หอย เอ้ยกับ ปลาแซลมอนนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆกำลังเดือดเลย ตอนนี้พาทัวร์เองก็ต้องปิดแล้วนะคะ ต้องปิดไฟแล้วเพราะว่ามันสุกแล้ว แล้วก็ไม่คนแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อปลาเราอะ มันจะเละค่ะ เราไม่ควรจะคนมันนะคนสองรอบก็พอ เพราะว่าเป็นเนื้อปลาแซลมอน มันง่าย อันนี้คือปิดไฟแล้วนะ